สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงมาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ป่น ป่น ทอดหมู ตำถั่ว
ไปกินอันดิน
ลวกผักหม
ดิ้นแล้วเนาะ
ลวกผักพาย หรือว่าลวกผักกันจอง มีข้าวเหนียว มีแกงไตปลาพร้อม อาหารใต้ก็มีแม่นหยังล่ะ
โอ้โอ้ตกตก หวดหวดน้ำ
วิ่งลงไปทำไม
นี่คืออาหารใต้ป๊าดมันสิเหลือหรือ เยอะแยะเลย <laughs> อาหารใต้
<laughs> สิเหลืออยู่บ่ติ
แกงใต้ โอ้ย
สวยงาม
ตักตักหน้า
มันสวยกว่า
อาจสิเผ็ด
แซ่บอุ่นตัวบาน
แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่งคุณก็ได้
มากินนำกัน
นั่งคุณก็ได้นั่งคุณได้จะนั่งนี่ก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรามานั่งที่ เออ
เป็นกระดิ่ง
คุณยายนั่งพุ่น
เดี๋ยว
จ้ะ
บ่ดิ้นดอกนักกระด้วย
นั่งใส่ก็ได้เดี๋ยวสิกิน ยายดุษณีสิกินข้าวเจ้าดอก นะคะมา
เอาไม้จับเขา
สามสี่เฒ่า
<laughs> เป็นอาหารแลงมาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อ
สามสี่เฒ่า มาเด้อ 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 ไม่มีคนหนุ่ม
เอาไม้น้ำ
ไม่มีคนหนุ่มคนสาวเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มีแต่คนแก่นะคะแซ่บๆนำกันมาเด้
โอ้
อ มาเด้อ
ยอย่ามาเบิ่งคำอย่าให้เห็นคำเขาเด้อบัดเด้อ
บ่เห็น บ่เห็น บ่เห็น
ไปเว้ย
บ่เห็นคำเขา
ตักให้ยายแล้วป้าเอาข้าวเหนียวเนาะ
แล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาข้าวเหนียว ไม่ข้าวเหนียวกิน
ยายเอาข้าวเจ้าดอกบ่เอาดอกข้าวเหนียวนี่เด้อน้ำ
แล้วพี่เหนียว
โอ้
ข้าวเหนียวนี่แหละ
เคยกินคำข้าวคนอีสานอยากอายคำข้าวเหนียวใหญ่แม่นบ่
เอออะ
แม่น
เอ้ย ป่นปลา ตำบักถั่ว
ว่าแซ่บแซ่บผู้ขายว่า เลยเอาแซ่บก็แซ่บมันมีเจ้าเดียว
แซ่บก็แซ่บเจ้าเดียวติ
มีเจ้าเดียวนี่มีคน
เตรียมเลย
นี่ล่ะนี่อันนี้แฮ่งเป็นตาแซ่บนี่อันแกงไตปลานี่
หรือว่าเค็มอยู่บ่ไตปลานี่คันมันเค็มแล้วมันมาสู้แท้ๆเดะ
ถ้าขึ้นเค็มกับ
แล้วมาถวยอีกว่าอันนี้
เค็มหรือว่าจั่งใดก็สู้อยู่ดอกแต่บ่สู้แต่เผ็ด
แม่นบ่บ่เผ็ดแรงดอกยาย
ตำบักถั่วเด้อพี่น้อง
แล้วมาหยัง
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาสิตักกันจองให้
เอาเลยเอาเลย
เอา เดี๋ยว
เอาเลย
ตักเรียน
สนใจแต่ป่นกับลวกผักเด้ เอาเลยป้าเอาเลยเอาเลย
กันจอง
เอา
จ้าขอบคุณนี่ดินี่อยู่นี่ดิ
จอง
ผักกันจองที่บางคนเอิ้นผักพาย ผักพายเนี่ย ผักพายผักกันจอง ผักอ่อมใส่หนูเคยอยู่บ่
ย่างอ่อมใส่หนูบ่เคยค่ะ
ผักพาย ผักพายอ่อมใส่หนูก็อีกอย่างหนึ่งอ่อมอันหอยปัง แซ่บ
บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเลย
ไม้ปังนี่เคยกินอยู่แต่ว่าหั้น หนูบ่ยังบ่เคยค่ะ
เอาลำเลยน้ำ
เอาละ สิแบ่งหลายแบ่งได้ยังไง
กินบ่มีนะ
จังสิถึงฮอดนมแม่เฒ่า
ถึงเลยฮอดนมแม่เฒ่า
อีหยังนมแม่เฒ่า
ว่าถึงบ่ อันนั้นอันนี้ก็ว่าถึงบ่
กินบ่ ถึงบ่ ถึงบ่ นั่นถึงฮอดนมแม่เฒ่า
เว้าลำไรหลายลูกเขยก็เลยว่าถึงฮอดนมแม่เฒ่า
ลูกเขยก็สิมึนคือกันนั่นล่ะ คันเว้า
สิมึนตั๊ว
บ่ธรรมดาแล้ว
เฮ้ย ไม่ก็สินั่งไกลๆ
เออ นั่งไกลๆ แล้วบัดนี้ก็สิ ความเกรงใจก็สิว่าถึงบ่ลูก ถึงบ่ เว้าดูหลาย ลูกเขยก็บ่ปากหั้นนะ ใจฮ้ายหลาย เว้าดูหลาย ห้วย ถึงฮอดนมแม่เฒ่าพุ้น
เว้าดูหลายรำคาญบ่
รำคาญน่ะ แล้วว่า ถึงฮอดนมแม่เฒ่าแล้วว่า
มิด
ก็สิมีมาน่ะ อัน 10 ลูกเขยก็บ่ท่อพ่อเฒ่าดอก 10 ปากเว้าก็บ่ท่อเขย 10 ลูกเขยก็บ่ท่อปาก เอา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ เพื่อนๆ น้องๆ ค่ะ ที่แวะเข้ามาชม มาเด้อ มากินแลงด้วยกันที่ยโสธร
บ่ต้องเอามา
แกงไตปลา โอ้ อึบ คนอีสานก็กินเป็นในแกงไตปลา